อุดรธานีเนาะค่ะไปเบื้องทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพิ่นได้ส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็จัดกิจกรรมจิตอาสาซอยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้ส่งมอบโครงการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้กับผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลสอยพาวตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนก็ได้แก่งานขุดลอกแหล่งน้ำจำนวนหนึ่งแห่งค่ะแล้วก็งานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลอีกหนึ่งหม่องค่ะ แล้วก็มีงานซ่อมแซมเส้นทางผิวจราจรลูกลูกรังนะคะทางลูกรังอีกหนึ่งเส้นทางค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบ่ว่าสิเป็นภัยแล้งนะคะพี่น้องที่มีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคนะคะมีเส้นทางสัญจรที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นเพิ่นว่าค่ะ
โดยก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสา มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนจำนวน สองร้อย ผืน มอบถุงยังชีพและผ้าห่มกันหนาวให้ผู้ป่วยติดเตียงห้าราย ซ่อมปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งหลัง และก็มีการซ่อมปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในป้อมยามทางเข้าหมู่บ้าน มีการซ่อมปรับปรุงทางลูกรังถนนเขาสระเก็บน้ำ และก็ยังมีบริการตัดผมฟรีค่ะ นั่นก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ
ค่ะคิดอะไรไม่ออกบอกพี่ทหารเนาะค่ะซอยเหลือในเมืองสุหมองสุบอนบ่ว่าสิเป็น ประปาไฟฟ้าถนนหนทางนะคะทั้งลูกรังทั้งหินแห่นี่ว่ามันสิบ่มีเหรอเด้ยังมีอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs>